ขมแมวนิดนึงลูกขมแมว ผมต้องแบบยืนไงครับ ยืนแล้วผมก็ใส่
จะตายค่ะ
ยืน
ตะกี้กินขนมถ้วยกี่ถ้วยครับ แปด แปดถ้วยพ่อเห็นแปดถ้วย
9ถ้วยที่แทะไว้อะ
กินตั้งกี่ถ้วยเจ็ด
กิน 5ถ้วย โอ้ได้แล้วอะ
โอ้โห
โอ้ยข้าวเหนียวสุดฤทธิ์เลยเหรอเมื่อกี้ลืมดูอ่ะ เหงื่อแตกเลย <laughs> นี่ห้องแอร์นะพ่อไม่เหงื่อแตกอะ
เพราะว่าผมใส่ไม่นอน
ก็ผมกินไข่เจียวหมดไงอร่อยไหมครับ กินไข่เจียวไหมผมอะ พี่กินกับปลาหยองพี่กินกับปลาหยองปลาหยองอร่อยไหม
ก็ไก่ออกเสียงกอ